แปดร้อยคนก่อน โอ้ยดูลูกสาวนอนในกล่องเลย
มีหมอนด้วยนะ
เออ นอนหมอนด้วยอ่ะ
นอนยาวๆเลยไม่ตื่นเลย
หรอ
พ่อเขาทำบ้านให้ไง
นอนยาวจัดอ่ะ
หรือว่ามันสบายวะ
มันน่าจะสบายแหละสบายตัวเดียวไง
สบายแล้วที่มันแคบมันไม่กว้างไงมันรู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ย
หรอ
นอนยาวเลยนอนครึ่งวันอ่ะ
ตัดเลย
อืม ไปพี่เจนเรียกมาเลย
น้ำ มานี่ มานี่
นอนลูกนอน เหมือนเที่ยวเหมือนเที่ยว
นอนกอดมอนด้วย มาจ้า ขาว เสื้อผ้าร่มป้ายแดงลงสดสดใหม่ๆอุ้ยไม่ได้รีวิวมาครึ่งปีคุณพี่
อันเดอร์
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเลย
กลัวใครไม่รู้
โอ้โห
ยังหยิบอะไรพี่มาเนี่ย
เออแล้วว่ามันอยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน
อ๋อมันเป็นไอ้นี่
กลัวใครไม่รู้แต่ under วะ ใหญ่โตหัวระทึก
ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
ป้ายแดงจะออก
เหลือเชียร์
แนวแบบผ้าบางเยอะนะคุณพี่ ใครชอบผ้าบางอะเนาะ
อืมออกเป็นเสื้อคลุมอ่ะ
เออ under หูยพี่เอ้ย
เนี่ย
ใหญ่โตโหระทึก
อืม แปะเนี่ย
อ๋อ
น้องเด็ก
นี่
ใช
ผู้ชาย
่
ทำเหรอ
เหมือนที่วันนั้นก็ยังได้ไง
พี่ใหญ่มากเลยอะ under
ป้า
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทจ้ะ
อืมพี่เจ
เหยียบแมว
น
ตายแล้วมั้ง ขาขาดแล้วมั้งว่า
ขิดแล้วพี่เจน
โอ้ดูหันมามองแล้วแมวอีกนะ
วันนี้โดนทั้งอาเลโดนทั้งพี่เจนเหยียบเนี่ย
ร้องดัง
ขาดแล้วมั้งว่า
อืมสงสาร
ทำไมอ่ะ ลูกสาวโดนเหยียบหลายรอบแล้วเหรอลูกสาว
แกล้งตายเลยไม่ใช่
มันเดินเดินมาอยู่ใกล้ขาคน
<laughs>
ไม่ไม่มันน่าจะแบบไม่เต็มตีนด้วยไงมันเลยเงี้ยไม่งั้นมันเง่าไปแล้ว
ไง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเห็นปะส่วนมากจะออกแนวเนี้ย
หางกระดิกดิก
เออเสื้อคลุมเยอะนะคะ อ้าวมุกสวัสดีลูกค้ายี่สิบคนเร็ว
โอ้ลูกค้ามาได้ไงเนี่ย
เออ
เมื่อเช้าไม่เปิดให้
ใช่
เลย
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ใครรอเสื้อผ้าร่มป้ายแดงคุณพี่
เอ๊ะเองนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ดคนละ
เสียงไม่มาไม่ขึ้นนะ
คุณพี่เข้ามาแล้วก็มาทักทงทักทายกันหน่อย เสื้อผ้าร่มนะคะเกรด A
นี่ตัวนี้ไอ้นี่ไงไรเดอร์ไรเดอร์
อะไรไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์
มันออกแนวแบบคุมเยอะนะ
นี่
ใครรับรีวิวนะคุณพี่ส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ
ไล่เดอไล่เดอ เนี่ยส่วนมาก เนี่ยยังไม่เจอแบบ ไม่ค่อยเจอแบบแบบไอเนี่ยสวมอ่ะ
สวมน้อย
เออส่วนมากจะเอาจะคุม
Quicksilver
อืม
ผ้าสะอาดคุณพี่
ตัวนี้ under ครับ
under อีกแล้ว มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ ใครจะสั่งของรีบสั่งนะคุณพี่ เดี๋ยวหยุดปีใหม่ยาวนะคะ ใครสั่งของได้รีบเคลียร์ของส่งกันเลย เดี๋ยวขนส่งเขาหยุดเปิดวันที่สามเลยนะคุณพี่ รีบได้รีบเลยนะจ๊ะ
แบบ
โอ้โห
แดงสด
ดูสีแดงนี่แดงก็แบบหืม
basic basic
แดงก็แดงแดงอ่ะพี่เอ้ย สี่สิบห้ากิโลนะคุณพี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบตัวบวกลบนะคะ สวัสดีใครชอบทรงแบบนี้นะ มีแบ่งไหมคะ กางเกงสเวตเตอร์เราไง เดี๋ยวเอามารีวิวก็ได้ มาใหม่
ใหม่นะเนี่ย
ผ้าสะอาดเลยเนาะ
ผ้าแบบ สีสดสะอาด เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่นะป้ายเนี้ย ไม่ค่อยแบบ
เกินครึ่งปีนะเธอ เพราะว่าอะไรลูกค้าสั่งตลอดนะคะ ป้ายแดงนะ
สวย
ป้ายแดงสั่งตลอด เป็นป้ายที่ขายดีแทบไม่ต้องรีวิวเลย แต่ว่ารอบนี้ใครได้ของมาเยอะนะ จัดให้ลูกค้านะคะสำหรับบางคนที่แบบรอเฝ้ารอ อุ้ยโคลัมเบียสวยมากออกผ้าบางเยอะนะป้ายนี้
โอ้
ผ้าสะอาด
พูดอะไรวะ
ร้องเพลงเหรอ
โคลัมเบีย
บ่นกระถา
โคลัมเบีย
เออลำพึงลำพันกระถาใช่ไหม
ไม่เห็นเลย มาแล้วฉันนั่ง
คาถาอะไรวะ
หน้ามืดหน้ามืดจริงๆหน้ามืดบอกเธอต้องกินของหวานแล้ว
ต้องกินของหวานวันนี้ฉันฟังครูมาหมอเจี๊ยบก็บอกว่าร่างกายคนเราก็ต้องการนะน้ำน้ำหวานแบบ ของหวานอะน้ำตาลอะไรเงี้ย
ฉันกินโกโก้ไปแก้วหนึ่งแต่ไม่ไม่น้ำตาลไม่
ไม่ใส่น้ำตาล
มันก็ไม่มีไงมันก็ไม่มีร่างกายก็ต้องการ
อืม เนี่ยสวมน้อยมากนะ ใครที่ไม่ชอบแบบ งานสวม ออกทรงซิปอะไรอย่างเงี้ย
ป้ายห้อยอยู่เลยดูดิ
เพลงบ้านนั้นบ้านหลังนี้ ป้ายจ้ะ
ป้ายห้อยลูกค้า ผ้าใหม่งานใหม่สะอาดนะคะ โอ้ยวินเทจปะเนี่ย
แพทเดี๋ยวก่อนนะ
ใครต้องจับทรงอยู่
มันขยุ่มมันขยุ่ม not face
The North Face ลูกค้า เมืองนอกดังมากนะ North Face นะ
เมืองไทยก็ดังลูกค้าอยากได้กระสอบ North Face ล้วนนะ
เออไม่มี
ทักมากันนะ
แต่มันไม่มีนะ
อืมหาที่ไหนนะ หาได้ก็จะหาให้ แต่มันไม่มี
สอยปะล่ะ หาสอยปะล่ะ
มันไม่มี
เยอะนะนี่ ก็
ป้ายแดงอ่ะผ้าบางเยอะ
ไอ้มามอส
เนาะ
มามอนมามอสมามอสอันนี้
มาม มาม แต่ฉันเคยเห็นนะยี่ห้อขนมปะวะ
มามอนไงมิตรมามอนไง
เออใช่ไหม
อันนี้มันเป็นแบรนด์
ขนมอ่ะ
อืมมิตรมามอน
เออ
เหรอมันเป็นแบรนด์เดียวกันเหรอ
มีชาไข่มุกด้วย
เอออย่าพูดอย่าพูด จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
มามอนเหรอมิตรมามอนอร่อย ไข่มุกนิ่ม
แพท
ไม่ได้ผอมแล้วแพทไม่มีโอกาสนั้นละ
ๆเอ้
อุ้ย
ย
เอซิ
เอซิด
แพทเมื่อเช้าช่างได้เท่าไหร่หกห้า
หกสิบห้า
ห้าเอง
ภูมิใจเราช่างด้วยแม่แพ้
แต่ช่างมันพังแล้วหรือเปล่า
พังอะไรกูเพิ่งซื้อมา
เออ
เออพังแล้วแต่ช่างพัง
ใส่ร้าย ช่างหน้าเซเว่นเลยเห็นไหม
ตั้งทีไรน้ำหนักขึ้นทุกทีเลย
ฉันไปนั่งช่างหน้าเซเว่นกับพรุ่งนี้
ช่างหน้าเซเว่นนี่ห้าสิบห้าหรือเปล่าวะ
หกสิบสี่ไงวันนั้นน่ะ
โอ้ โอ้ฉันไงว่างั้นก็หน้าเซเว่นพัง
แต่ฉันดีใจมากวันที่ฉันมาทำงานวันนั้นอุ้ยช่างใหม่ ขึ้นไปช่างก่อน
เก้าร้อยเก้าสิบลดเหลือห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้
เซล
โคลัมเบีย
โคลัมเบียหลายตัวแล้วนะแขนปะ
อันนี้น่ารักอะ
นั่งรออีเตียงกว่าจะมาเปลี่ยนให้กูโอ้ย นัดกูบ่ายสองมาบ่ายสาม บอกถ้าเป็นถ้ารอบนี้เป็นอีกนะพี่ไม่เอาแล้วนะพี่จะคืนเปลี่ยนรุ่นนะ
โคลัมเบีย
ปกติผมก็ไม่เคยเจอนะคะพี่ผมว่าน่าจะซวยที่พี่นี่แหละอ้าว
โอ้โห
โอ้
อีเหี้ยพูดจา
พูดอย่างนี้กันเด้อ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
อืมบอกว่าปกติผมก็ไม่เคยเจอเลยนะคะพี่ว่ารุ่นนี้จะมีปัญหาน่าจะหนึ่งร้อยคนมีคนอ่ะคนหนึ่งแหละซวยที่พี่ อีเหี้ย
โอ้ยตัวนี้สวยมาก
กูบอกเออสงสัยดวงไม่ดี บอกไม่เป็นไรหรอกพี่เปลี่ยนไปเถอะมีประกัน
ใครก็ไม่อยากเปลี่ยนกันละ
อืม
โหรามีอุ้ยโคลัมเบียหลายตัว
โคลัมเบียอะผ้าบางอันนี้
นี่ พอลิสเตอร์
อุ้ย Hollister ตัวนี้สวยมากนะ ผ้าใหม่กิบเลย Hollister ตัวนี้ ลูกค้าดูนะแต่คือไม่มีคอมเมนต์เลย ขาคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ขาจ๋า
เขินหรือเปล่า
ทอมมี่เหรอพี่เจ
กล้าคอมเมนต์
เอาแจ็คเก็ตแต่
ทอมมี่
เนี่ยมันจะออกทรง แจ็คเก็ต
นี่ทอมมี่นะเนี่ย
ทรงแจ็คเก็ตเยอะ
มันมีที่แขน
ทอมมี่ใครชอบทรงแจ็คเก็ตแนะนำให้เล่นป้ายแดงนะคะออกแจ็คเก็ตเยอะ
ไม่ค่อยมีส่วนเท่าไหร่
อืมสวมน้อยนะคะ
ดีเค เอ็น วาย
แพงนะ ดี เค เอ็น ไว้ก็แพง
เอเวอร์ราสีนี้เลย
โอ้โหดูสีดิ
นี่อันนี้แคมปิ้งแคมป์ไฟคือ กลางเบย์
อยากไปแคมปิ้งว่ะ
ให้ยุงกัดเหรอ
มันไม่มีโอกาสได้ไปเลย
ก็วันหยุดก็ชวนผัวไปสิ
มันไม่ชอบมันบอกว่ามันไม่ใช่สายแคมป์ไม่เอาไม่ชอบ
กางเต็นท์ไงหน้าบ้านหน้าบ้าน เหรอ เขาชอบสายทะเลเหรอ
เราก็ไม่ชอบนะแคมปิ้ง
เขาชอบไปตกปลา
นี่น่ารัก
มันมันลำบากอะ่ะ
มันลำบากไม่ว่าอุปกรณ์แคมป์อีกนะ
เออ
คือชอบชอบแบบบรรยากาศมันแบบแค่
ถ้าไม่หรอกแต่ถ้ามุกอยู่กับสามีเก่ามุกก็จะได้ไปแคมปิ้งนะ
ไม่เธอเดี๋ยวนี้มันมีเต็นท์ให้เช่า
อุ้ย
บ้าสามีเก่าเลยฉันมีสามีคนเดียวเธอบ้า
พูดอะไร
เอาเหรอ
หรือเปล่าเนี่ยเธอพูดเอาอะไรมาพูดฉันฟ้องเธอได้นะเนี่ย
เพื่อนเก่าได้ไหม
ฉันไม่เคยมีสามีเก่าฉันมีสามีคนเดียว
เอาเหรอมีสามีคนเดียวเหรอ
สองคนหรือเปล่าวะ
ฉันจะฟ้องนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ฟ้องเรียกค่าเสียหายเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
มารวยช่วยแม่ด้วย
แฮร์รี่แฮร์รี่
มารวยช่วยแม่ด้วย
ไม่ไม่เลยทำไมให้อุ้มอ่ะวันเนี้ย
มีความผิด
ทำอะไรผิดอีกอะมารวยอะ
ก็ผิดหลายกระทงอยู่
ความผิดเก่าไง
ฉี่ใส่คอมเอ่ยฉี่ใส่เครื่องปริ้นเอ่ย
มันก็ไม่เคยเข้าไปเลย ก็ไม่เคยเข้าไปอีกเลย
อืมเราไม่เข้าอีกเลยเนาะ
จากวันนั้นจนวันนี้
รวยไม่เข้าห้องหลายวันแล้วนะ
ดีแล้วแหละ
แล้วแถมไม่พอให้แม่อุ้มด้วยเดี๋ยวนี้
รู้ไงอยู่เป็น ไม่ผมทำกระเป๋า
หรือว่าจะให้เยี่ยวใส่บ่อยๆจะได้ให้อุ้มทุกวัน
ผมทำกระเป๋าลุงเจนพังครับ
เอาทางกระเป๋าลุงเจนพังเหรอบอกพ่อเบนยัง นะลูก
อาดิดาส
ให้พ่อเบนซื้อให้ลุงเจน
ยกหนียังไงมันก็ตามมากระเป๋าไม่รู้เป็นอะไร
ก็ขายต่อไอ้เบนไปสิ
แมนมันไม่ซื้อดิ
ของปลอมเบนไม่ใช้หรอก
ว้าย
ใช่
ว้าย
แค่ของเรียนแบบเอง
ว้าย
มันไม่ใช่ของปลอม
เหมือนจริง
แฟชั่น
มันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
มันเหมือนแท้เหรอ
ลองเป็นฮาเล่แท้ดิเบนเอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันทำออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วมันไม่ใช่ฮาเล่เหรอ
มันไม่ใช่ฮาเล่
น่าจะเปิดเมื่อวานพี่เล็กเอาเลยวันนี้ผ้าบางเยอะนะ
ลายโหดอะไรอย่างเงี้ยลายแบบ
ผ้าบางเยอะแล้วก็
ส่งไป
เอาเหรอพี่เล็กเอาอีกลูกหนึ่งเลยเชื่อแคร์ จัดเลยพี่เล็กเพราะว่าเดี๋ยวขนส่งหยุดยาวนะกว่าเราจะเปิดใช่ป่ะ วันที่สามเปิดกว่าขนส่งจะส่งนะ ใช้เวลานานค่ะพี่ พี่เล็กสั่งไปแล้วรุ่นนี้ ส้มหนึ่งส้มหนึ่งแดงหนึ่งพี่เล็ก เพิ่งลงสดๆเลยเนี่ย เบนก็ได้เงินเดือนเดือนละพันนี่ก็เอามาจ่ายพี่เจนพอดีเลย
ถามผ่อนอยู่วันละยี่สิบได้ไหมกลัวได้ไม่ครบอ่ะดิ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็ขโมยในกระเป๋าเมียมันมาให้
มันให้ไม่ครบอ่ะดิ
หยิบตลอดยี่สิบสี่
ใครสนใจนะคุณพี่สั่งเลยเห็นไหมบอกแล้วป้ายแดงเนี่ยนะ sport bra เหลือป้ายอะไรบ้างดอกไม้กับนี่เนาะ ดอกไม้กับเขียว
ได้สามตัว
พี่ชัยโอนอะไรมาพี่ชัยเอาอะไรอ่ะ อ๋อลองส่ง เนี่ยที่ที่มันขายดีนะป้ายแดงที่ไม่ได้รีวิวมาครึ่งปีแล้วขายดีเพราะว่ามันออกสวมเยอะคุณพี่เออไม่ใช่ <laughs> ขายของอะไรวะเนี่ย มันออกซิปเยอะ อ๋อพี่เล็กบอกดอกไม้กับแดงพี่เล็กเอาอีกลูกนึงเลยเนี่ย เยอะมากเลยนะซิป ออกซิปเยอะออกผ้าบางเยอะเห็นไหมรีวิวนานกว่าปกตินะ ดูดิลูกค้าเนี่ยผ้าบางเนี่ยเอซิด ส่งฟรีนะจ๊ะพี่เล็กเอาลูกนี้เลยส่งฟรี พี่เล็กบอกไปแหละน่าเบื่อ <laughs> ขายเก่งเกิน
ไว้ตรงกลางปะล่ะเนี่ย สองตัว ไม่มีอะไรเลยอ่ะเมื่อวานท้องว่างมากเลย คิดในใจเลยทนไม่ไหวแน่เลย เดี๋ยวมันจะเจ็บป่วยแน่ไม่ได้กินอะไร ใช่ ทำอะไรกินสเต็ก
หน้าบ้านอ่ะ
ไม่ ถูกด้วย สเต็กหมูหกสิบ แต่อันนั้นอะไม่มีนะหกสิบอะเริ่มต้นคือแบบ แบบแปดเก้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ใช่อะค่ะ
มาคุณพี่ใครเอากระสอบนี้ได้ทุกตัว ใหญ่โตมโหระทึก แบรนด์นะคะ ลูกค้าแบรนด์เนี่ยเราจะมีให้ลุ้นนะพี่นะ ดงนี้คือดงโคลัมเบียนะเนี่ยพี่ดูดิ North Face ตัวนี้สวยมากเลย เอซิดอุ้ยนี่โคลัมเบีย อ่ะลูกค้าใครรับรีวิวนะคะแคปมาเลยนี่เลยอ่ะ Quiksilver
เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แคปมาเลยนะคะใครชอบผ้าบางนะคะแล้วซิปเยอะนะพี่นะ เล่นป้ายนี้ได้เลยนะจ๊ะเกรด A นะ